บาดเจ็บสาหัส
โอเคนะครับทุกคนวันนี้เราได้
ส่วนผู้หญิงที่มารอแฟนที่ป้ายรถเมล์โดนตัวลากไปที่พงหญ้าในคูน้ำ
พันปัดเพิ่มมาอีก 7 ห่อนะครับนี่ครับ จะมาลุ้นกัดทองเหมือนเดิมนะครับ
ขาเจ็บ ด้วยความเคารพและเอาร่างขึ้นมาเนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือยื้อชีวิตแต่สุดท้ายเธอสิ้นลมต่อหน้าเพื่อนครับ
เอา ก็ ขอตัวแกะก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ เรามาทำการแกะกันเลย
วินาทีนะครับ หลังจากนั้นปรากฏว่า ชื่อว่านางสาวอายุ20 ปี
โอเคตอนนี้เรา
แต่ก็ยังไม่เจอ ทีนี้
ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแกะเรียบร้อยหมดแล้วเราจะมาลุ้น
ดังกล่าว เป็นรถ Honda Civic สีน้ำ
ในใบแรกกันเลยนะครับว่าจะได้ไหม
เป็นรถเก๋ง ที่ไปแปะอยู่ข้างเสาคันนี้นะครับคนขับเนี่ยอายุ
มาครับ
24 ชื่อว่านายอนุวัฒน์ครับ
มาครับ
คนขับกระเด็นกระจาย
มาครับ
สุดท้ายต้องปฐมพยาบาลเอาขึ้นรถฉุกเฉิน เพราะเขาขา
เฮ้
แขนขาด้วย
ยได้เฉยครับ
ถึงได้กระเบญจเพสด้วยครับ
โอเคไปที่หนึ่งใช
อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง่เหมือนกัน
เฮ้ยเฉย
ตัวเริ่มซีดแล้วอ่ะแล้วคือตาเหม่อมองเหมือนตาลอยแล้วนะครับ
อันนี้นะ อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะ
รีบรักษาโดยด่วนครับ
แกะต่อนะครับ
จุดเกิดเหตุถนนเส้นนี้คือสาย
อันนี้นะครับไม่มีอะไรไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำ
345 ตำบลบางคูวัดในตัวเมืองปทุมธานีครับความเสียหายของป้ายรถเมล์
นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมได้เยอะกันนะทำไมได้เยอะจังครับ
เห็นไหมฮะ
นี่นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทำให้หลายคนก็ตกใจและเสียใจมากเพื่อนคนงานชาวพม่าครับนางสาวตุยตุยโนอายุ 34 ปีเธอเป็นคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
ผมก็ได้เยอะ มาก โอเค เราจะมาเข้าเรื่องในการที่ เราต้องซื้อ OD พวก OD อาจจะมีเยอะ
เธอกำลังจะไปซื้อของ
อันนี้ก็ OD ครับ
สะดวกซื้อก็ใกล้กันกับป้ายรถเมล์เมื่อกี้แหละ
OD แบบเนี้ย จะมีเยอะนะครับ เนี่ย
และเห็นผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะเลิกงานคือออกกะมาตอนช่วงเช้า
ผมได้มาแล้ว 2ใบ ใบ 2ใบแรกออกแล้วนะครับ
แล้วมารอแฟนให้มารับที่ป้ายรถเมล์
มาใบที่2 จะออกไหม
ศาลาหลังเมื่อกี้ครับ จังหวะนั้นพอผู้หญิงเข้าไปนั่งรอได้แป๊บหนึ่งฮะ เธอก็ค่อยเดินออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายไปที่ศาลารอรถ
มา ชึบเฮ้ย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 ได้อีกแล้วว้าย
ก็คือคนที่ร้องไห้เมื่อกี้นี่แหละ แต่ไม่ทันไรแป๊บเดียวครับ
โอเค เดี๋ยว
7:45
ตอนนี้ได้3ใบแล้วนะครับต้องรีบแกะนะครับเวลาใกล้หมดถ้าเวลาหมดก็ต่อ P2 ครับ ทำไมผมได้เยอะจัง โห เฮ้ยได้อีกแล้ว โอเค อันนี้ครับ ได้เยอะมากเลยครับ
ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็เก็บรวบรวมพยาน
ต้องซื้อ OD นะครับได้แน่นอน
แล้วเดี๋ยวจะไปไล่เช็ควงจรปิดเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าเป็นเหตุสะเทือนใจที่เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ถ้าได้เดี๋ยวคอมเมนต์ผมด้วยถ้าเกิดเวลาหมดแล้วเดี๋ยวผมต่อ
รวมถึงจะไปตรวจสอบว่าคนขับเนี่ยเมาแล้วขับหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปตรวจเช็คแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
EP 2นะครับ โอเคมา ใบที่ 2 ไป
สันนิษฐานเบื้องต้น อาจจะขับมาด้วยความเร็วแล้วเสียหลักหรืออาจจะวูบหรือจะมีสาเหตุอื่นใดอยู่ระหว่างการตรวจสอบส่วนร่างของผู้ตายตอนนี้ส่งชันสูตรนะฮะเพื่อหาสาเหตุการตายแล้วก็จะติดต่อประสานญาติและครอบครัวให้
จะได้ไหม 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 ผมว่าถ้าใบทองอ่ะ มันจะออกง่ายโอ้ยเฮ้ยได้อีกแล้วอุ้ยตัวนี้หายากมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปบำเพ็ญกุศลต่อไป เสียใจด้วยครับ
หายากมากเลย ตัวนี้หายากนะ